ครับ ข้อที่หกถามว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในข้อใดที่สามารถต่อได้ทั้งแบบอนุกรมและแบบขนาน คืออุปกรณ์ไฟฟ้าบางประเภทมันจะต้องบังคับเลยนะครับว่าต้องต่อแบบอนุกรมเท่านั้น หรือต่อแบบขนานเท่านั้น มันไม่สามารถที่จะต่อได้ทั้งสองแบบ แต่ข้อนี้ถามว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอันไหนที่สามารถต่อได้ทั้งอนุกรมและต่อได้ทั้งขนานครับอ่ะน้องเกตตอบข้อสี่ครับคอและงอเท่านั้นนะน้องนานาก็ตอบสี่เช่นเดียวกันน้องนะครับอ่าน้องคอสตอบสี่ครับน้องกันก็ตอบสี่ครับอ่ามีใครอีกเอ่ยมีใครอีกเอ่ยนะมีใครส่งคำตอบอีกไหมนะครับส่วนใหญ่ตอบสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเพียงรอแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีเพื่อนๆคนไหนจะส่งคำตอบเพิ่มตอนนี้อาจจะกำลังคิดอยู่นะครับอ่ะนะครับสำหรับคนที่ตอบสี่นะครับเอ๊ะเควกถามว่าอ่าน้องต้นหลิวก็ตอบสี่เช่นเดียวกันเควกถามว่าเอ๊ะแอมมิเตอร์นะครับแสดงว่ามันต่อได้แบบเดียวใครรู้บ้างครับว่าว่าแอมมิเตอร์ต่อได้แบบไหนครับอ่ะก่อนอื่นเลยเควกเฉลยก่อนนะเควกเฉลยก่อนถูกต้องเลยครับน้องๆทุกคนเก่งมากๆเก่งสุดๆนะครับตอบข้อสี่นั่นเองนะครับก็คือตัวต้านทานอันนี้ง่ายสุดแล้วมันต้องมีคอควายตัวต้านทานสามารถต่อได้ทั้งวงจรขนานและวงจรอนุกรมส่วนคำว่าเซลล์แห้งก็คือเป็นพวกถ่านไฟฉายอะไรพวกอย่างเงี้ยครับนะเป็นแบตเตอรี่แบบแบบแห้งที่ไม่มีน้ำกลั่นนะเนาะมันก็คือนะครับก็จะต่อได้ทั้งสองแบบเช่นเดียวกันเพราะว่าในวงจรไฟฟ้านะครับเราสามารถให้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยไปต่อได้ทั้งขนานและก็อนุกรมครับถูกต้องเลยแต่เควกถามเพิ่มเติมว่าแล้วแอมมิเตอร์ถ้าไปเจอข้อสอบแอมมิเตอร์จะต้องต่อยังไงกับวงจรครับอ่ะนะนานาตอบเควกมาแล้วครับว่าต่อแบบอนุกรมครับ ไหนมีใครจะส่งคำตอบเพิ่มไหม อ่ะมีนานาบอกว่าตอบแบบอนุกรม นะครับ อ่ะใครใครใครจะสนับสนุนนานาไม่ว่านานาถูกไหมเอ่ยนะครับน้องเกสบอกว่าตอบแบบอนุกรมครับครูเอ็กโอเค เก่งมากทั้งนานาและเกสนะครับคนอื่นด้วยนะใครยังไม่รู้ลองดูนะครับว่านี่คือหน้าตาของแอมมิเตอร์แอมมิเตอร์คือว่าวัดกระแสไฟฟ้าเราจะต้องต่อแบบอนุกรมกับวงจรเท่านั้นน้องๆสังเกตนะครับตัว R ตัว R ที่เป็นอย่างนี้คือตัวตัวต้านทานเห็นไหมครับแล้วก็ตัว E ตัว E นั่นแหละที่มีขีดยาวขีดสั้นแล้วก็มีบวกกับลบอันนี้ก็คือเซลล์แห้งหรือถ่านไฟฉายโอเคไหมครับอ่ะแล้วอีกหนึ่งอัน นะครับในเมื่อถ้าแอมมิเตอร์ต้องต่อแบบอนุกรมแสดงว่าโวลต์มิเตอร์ก็ต้องต่อแบบอะไรครับแบบขนานจำดีๆนะครับโวลต์มิเตอร์คือใช้ในการวัดความต่างศักย์นะมันจะต้องต่อขนานกับวงจรสังเกตเห็นไหมครับนะนี่เลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมตัว V สัญลักษณ์ในในในวงจรไฟฟ้าคือตัว V ครับนี่คือโวลต์มิเตอร์โอเคนะครับอ่ะเคลียร์นะตรงนี้นะครับทุกคนตอบถูกต้องครับ โอเคอ่ะงั้นไปต่อนะครับในข้อที่เจ็ดนะบอกว่า กล้องสองตากล้องสองตานะครับนะหรือกล้องสองทางไกลนั่นแหละที่ใช้ดูนกนะครับใช้สมบัติของแสงในข้อใดเป็นหลักนะคำว่ากล้องสองตาเนี่ยคือบางคือข้อสอบข้อนี้เขาพยายามจะจะเขาเรียกอะไรนะครับจะแกล้งเราหรือว่าจะแบบหลอกเราอ่ะสับขาหลอกเขาไม่พูดตรงๆว่ามันคือกล้องสองทางไกลจริงๆแล้วเนี่ยกล้องสองตาที่ใช้ดูนกเนี่ยมันก็มีลักษณะนะครับคุณสมบัติของกล้องเหมือนกล้องสองทางไกลเลยครับ อ่ะเขาก็เลยอยากจะรู้ว่านะครับไอ้กล้องสองตาตัวเนี้ยนะครับที่ใช้ดูนกเนี่ยมันใช้สมบัติใดของแสงเป็นหลักครับน้องเกรซนะครับตอบหนึ่งครับการหักเหน้องต้นหลิวตอบหนึ่งหักเหครับน้องคอสตอบหนึ่งหักหักเหนานาก็ตอบหนึ่งหักเหครับอืมนะชัวร์ใช่ไหม <laughs> ข้อนี้แบบนะชัวร์ชัวร์ใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเควสยังไม่เฉลยนะว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับในกล้องส่องดูนกก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละก็คือกล้องส่องทางไกลนะครับเขาเรียกว่ากล้องกล้องสองตานะครับดังนั้นเนี่ยวิธี วิธีการทำงานของมันหรือหลักหลักเอ่อมันจะใช้สมบัติของแสงก็คือตัวหักเหถูกต้องครับนะถูกต้องเลยครับตอบข้อหนึ่งใช้หลักการหักเหแบบนี้ครับนะโดยที่นะน้องเอิร์ธตอบหนึ่งครับน้องกันตอบหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ทุกคนดูนะครับนี่นี่คือกล้องอในตัวของกล้องสองทางไกลที่จะเป็นแบบกล้องสองตานะครับมันก็จะมีเลนนะครับอ่ามีเลนแล้วในเลนตัวนี้ครับนะครูเอ็กขอเพิ่มเติมให้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีปริซึมที่อยู่ตรงกลางครับที่เขียนว่าลูปปริซึมนั่นเองเขาจะใส่ปริซึมเข้าไปในกล้องสองทางไกลใครรู้บ้างครับว่าเหตุผลนะครับสมมุติไปเจอข้อสอบถามว่าทำไมกล้องส่องทางไกลนะครับจะต้องใส่ปริซึมเข้าไปข้างในครับอ่ะใครใครใครทราบเหตุผลไหมครับว่าเฮ้ยในกล้องส่องทางไกลเนี่ยเขาจะต้องเอาปริซึมปริซึมก็คือเหมือนแบบเป็นแท่งแก้วอะครับใส่เข้าไปข้างในในในกล้องส่องทางไกลครูเอ็กซ์ถามว่าทำไมต้องใส่ปริซึมเข้าไปครับเพราะอะไรครับ อ่ะใครใครรู้คำตอบนะอาจจะเป็นข้อสอบก็ได้นะนะอย่างที่บอกครูเอ็กซ์บอกว่าครูเอ็กซ์พยายามดักข้อสอบให้นะข้อสอบปีนี้อาจจะออกอย่างนี้ก็ได้นะถามว่าเหตุผลอะไรถึงใส่ปริซึมเข้าไปในกล้องส่องทางไกลครับนะกล้องส่องทางไกลกล้องโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์ก็ใส่นะครับอืม อ่านานาบอกว่าให้แสงสีเข้านะครับอ่ามีใครมีใครจะมีคำมี นะครับคำตอบอันอื่นอีกไหมครับนะนานาเพื่อนบอกมาแล้วว่าให้แสงสีมันเข้าไปข้างในครับ นะเมื่อกี้ครูพูดแล้วว่ามันจะเป็นกล้องส่องทางไกล ก็ได้ หรือมันจะเป็นกล้องโทรทัศน์ก็ได้ครับกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในการดูดาวครับ ทุกคนสังเกตในสมัยก่อนในสมัยก่อนกล้องโทรทัศน์จะยาวมากยาวมากๆนะครับยาวมากๆแบบว่าถ้าถ้าใครเคยดูแบบพวกนะครับเอ่อนะครับสารคดีต่างๆเนาะเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยน้องจะเห็นว่า เพื่อให้มองเห็นได้ไกลขึ้นเพราะมีการหักเหโอเคน้องเกตนะครับอืมตอบตอบก็คือเหตุผลนั่นแหละนะครับเหเหตุผลที่น้องเกตตอบมานะครับถือว่าแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้ว นะก็คือหลักการคือเขาอยากให้เห็นไกลๆนั่นแหละนั่นคือวัตถุประสงค์นะครับเพราะมันไม่เกิดการหักเหแต่การที่นะครับเขาใส่แท่งปริซึมเข้าไปข้างในเนี่ยเพื่อลด ความยาว ของตัวกล้อง นะครับคือทุกคนสังเกตนะครับดูในรูปที่เวกโชว์เห็นไหมครับเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยการที่เขาใส่ปริซึมเข้าไปจะทำให้แสงมันเกิดการหักเหไปหักเหมาอยู่ในแท่งปริซึมดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องลดระยะมันจะสามารถจะลดระยะระยะความยาวของกล้องได้อย่างที่ควิกเมื่อกี้ควิกอธิบายไปว่าเฮ้ยในสมัยก่อนเนี่ยถ้าไปดูสารสารคดีเราจะเห็นกล้องโทรทัศน์ที่เป็นแบบนี้แล้วคนอยู่แค่เนี้ยคนตัวเท่านี้ นะแล้วกล้องยาวมากเพราะว่าการที่นะครับจะให้เห็นสิ่งที่อยู่ไกลๆแสงมันต้องแบบเดินทางได้ไกลต้องเกิดการหักเหไกลๆแบบนี้ครับแต่ปัจจุบันกลายเป็นว่าแทนที่นะครับแสงเนี่ยมันจะเดินทางเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยนะครับจับแสงมาหดให้สั้นโดยที่ใส่ปริซึมเข้าไปแล้วให้แสงสีเหลืองเนี่ยมันขดๆอยู่ในแท่งปริซึมนะครับเราก็จะสามารถทำให้กล้องเป็นไงได้ครับสั้นลงจากสมัยก่อนได้แต่ว่าถามว่าระยะทางที่แสงเดินมันยังเท่าเดิมไหมเท่าเดิมแต่มันเดินขดๆกันหักเหไปหักเหมาในแท่งปริซึมนะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่เขาใส่แท่งปริซึมเข้าไปนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้กล้องมันยาวนะว่ากล้องปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการมันก็เป็นไงก้าวหน้าถูกไหมกล้องนิดเดียวเองแบบสั้นๆแต่เราสามารถมองเห็นได้ระยะไกลมากขึ้นนั่นเองครับเนาะเพราะฉะนั้นเหตุผลเหตุผลที่น้องเกดตอบมาก็ถูกต้องประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นี่แหละนี่คือเหตุผลที่ว่าอยากให้เห็นไกลๆแต่อยากให้กล้องเป็นไงครับเล็กๆด้วยสั้นๆด้วยไม่ต้องไม่ต้องลำบากในการขนเอ่อขนย้ายแบบนี้ครับโอเคนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยในข้อเจ็ดก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเองครับโอเคนะครับน้องๆทุกคนนะเคลียร์นะประเด็นนี้นะครับ ถัดมาในข้อที่ นะข้อที่แปดครับบอกว่าจากข้อมูลในตารางนักเรียนคิดว่าโลหะใดเหมาะใช้ทำสายไฟฟ้านะครับอันไหนที่เหมาะเอามาทำเอามาทำเป็นสายไฟฟ้าเขาบอกว่าอย่างนี้เขาให้เขาให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับ มีโลหะสี่ชนิดกขคง นะครับในตารางด้านขวามือเนี่ยมันจะเกิดการขยายตัว ต่อหนึ่งร้อยเมตรนะครับเมื่อเราให้อุณหภูมิไปสิบองศาเซลเซียสมันจะขยายตัวสาม นะครับสามมิลลิเมตรนะครับโลหะขอไข่เมื่อให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสิบองศาเซลเซียสมันจะขยายตัว เก้ามิลลิเมตรนะครับแล้วคอควายขยายตัวสิบสามมิลลิเมตรส่วนงองูขยายตัวยี่สิบเก้ามิลลิเมตรครับ อ่ะน้องเกสตอบข้อหนึ่งครับนะสามครับน้องเอ่อน้องการตอบหนึ่งครับนานาตอบหนึ่งแก้มตอบหนึ่งต้นหลิวตอบหนึ่งครับ นะครูเอ็กแบบไกลให้เลยนะครับน้องๆไปเจอข้อสอบที่เป็นลักษณะแบบนี้เขาถามว่าอันไหนมากสุดอันไหนน้อยสุดพยายามตัวกลางอย่าไปตอบนะครับตัวกลางก็คือว่าเฮ้ยครูเอ็กมันจะไม่ขยายมากก็ขยายน้อยคือถ้าเขาไม่ให้เรียงลำดับเนาะแต่ถ้าเขาสอบเขาแบบว่าเฮ้ยโอ้โหเด็กมันจะตอบได้มันจะเดาได้เขาจะชอบให้บอกว่าเรียงลำดับถูกป่ะอ่ะอันนั้นโอเคอันนั้นถ้าเรียงลำดับเราก็จะแบบว่ากาสองอันทิ้งไม่ได้แต่อย่างในข้อนี้นะครับก็ถามว่าอันไหนเหมาะมาทำสายไฟก็คือเราต้องเลือกแค่อันเดียวเราก็จะตอบไม่ไม่ขยายตัวมากสุดก็ต้องขยายตัวน้อยสุดนั่นเองก็คือต้องเลือกไม่กอก็ไม่กอไก่ก็งองูนะนี่คือนะครับพยายามแบบเทคนิคเวลาทำข้อสอบก็ลองดูแบบมีไหวพริบนิดนึงในการตอบนะครับโอเคน้องเอิร์ธตอบหนึ่งนะครับอ่าน้องกันก็ตอบหนึ่งนะก็เราดูนะครับว่าอย่างที่คุณบอกว่าไม่มากสุดก็ต้องน้อยสุดนะเอ๊ะนะครับตอบอะไรกันส่วนใหญ่ตอบข้อหนึ่งคือกอไก่ถูกต้องเลยเยี่ยมมากถูกนะครับกอไก่ถูกต้องครับทำไมถึงตอบกอไก่ครับเราดูอย่างนี้ครับว่าถ้าอัตราส่วน อัตราส่วนระหว่างมันยืดคือสายไฟมันสั้นจำง่ายๆครับเคยเรียนกับเฟซไปหลายรอบแล้วแต่ว่าข้อสอบเนี่ยเวลามันถามมันก็จะถามไม่ไม่ถามซ้ำเดิมถูกไหมครับแต่มันใช้หลักการเดิมนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยข้อสอบในชุดก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีความยาวของลวดมาให้แล้วก็ถามว่าอันไหนอันไหนนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดเราก็ต้องตอบว่าไอ้ตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเป็นสายสั้นๆเพราะว่าความต้านทานมันน้อยดังนั้นเนี่ยการที่นะลวดโลหะเนี่ยมันเกิดการขยายตัวมากแสดงว่านะครับมันก็จะยาวมาก พอมันยาวมากเนี่ยนะครับ R มันก็จะมากคือความต้านทานมันก็จะมากอันไหนก็ตามที่มีความต้านทานมากเนี่ยเขาก็ไม่นิยมเอาไปทำสายไฟฟ้าดังนั้นเนี่ยนะครับจึงนะครับโลหะที่เหมาะสมที่สุดที่จะเอาไปทำสายไฟฟ้าต้องตอบข้อกอไก่นั่นเองก็คือไอ้ตัวที่มันสั้นที่สุดนะครับโอเคนะแต่พยายามจำตรงนี้นะครับนะเรื่องนี้ครูเอ็กครูเอ็กสอนไปหลายมันเราเคยผ่านข้อสอบที่เป็นถามลักษณะแบบนี้หลายๆข้อแล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้ถามแบบคำถามเดียวกันเป๊ะนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่หลักการอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันคืออันเดียวกันในการเอาวิเคราะห์นะครับในการวิเคราะห์ต่อข้อสอบโอเคนะครับอ่ะเคลียร์นะตรงนี้นะครับทุกคนผ่านนะสำหรับในข้อที่เก้าครับ บอกว่าข้อใดแสดงเส้นแรงแม่เหล็กได้ถูกต้องอันนี้ในตรงกลางนะครับมันก็คือแม่เหล็กครับขั้วขั้วเหนือกับขั้วใต้แล้วไอ้ตัวลูกศรนะครับมันก็คือแสดงทิศของของเส้นแรงแม่เหล็กครับกรณีที่มันพุ่งนะครับอ่าระหว่างระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้ว่าลักษณะของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับน้องเกสตอบข้อสี่ครับ อ่าโอเคอ่ามีใครมีใครส่งคำตอบเพิ่มไหมครับอ่ามีน้องเกสตอบเพิ่มมาแล้วครับคนแรกนะครับตอบข้อสี่ครับ อ่ะ น้องต้นหลิวครับน้องน้องต้นหลิวตอบสามครับ โอเค อ่าต้นหลิวตอบสามนะ อ่ามีใครมีใครอีกอ่าให้ให้เวลาคิดข้อนี้นะครับอ่าน้องแก้มตอบสี่ครับนะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่เคยเจอลักษณะที่เป็นแบบนี้มาก่อนเนาะแต่บางคนอาจจะเจอข้อสอบแล้วก็ข้อสอบมันก็นะครับหลายๆปีมันก็ถามเรื่องนี้มันก็เอาเรื่องนี้มาออกเนาะแต่บางคนอาจจะไม่เคยไม่เคยผ่านไม่ไม่เคยผ่านหูผ่านตาในข้อสอบที่เป็นเรื่องนี้มานะแต่ถ้าใครเคยผ่านมาแล้วก็อ้อนึกออกอะไรแบบนี้ครับอืม โอเค นานาตอบสี่ครับ อ่ามีใครอีกมีใครอีกเอ่ย <laughs> นะก็ตอนนี้นะที่ที่เว็บเห็นนะครับมีคำตอบอยู่สองคำตอบไม่สามก็สี่อยู่สองอันนะครับเนาะแสดงว่าบางคนแบบเอ้ยอาจจะนึกนึกนึกได้ว่าเออหลักการข้อนี้มันต้องตอบอะไรนะครับนะอ่ะโอเคไหมน้องการตอบสี่เช่นเดียวกันครับเนาะงั้นครูเอ็กซ์เฉลยนะครับนะตอบข้อสี่ถูกต้องนะครับในข้อนี้ตอบสี่ถูกต้องเลยนะครับจำนะครับนะเส้นแรงแม่เหล็กจะพุ่งออกจากทิศเหนือเข้าสู่ทิศใต้เพราะฉะนั้นทิศของมันเนี่ยจะต้องพุ่งออกจากขั้วเหนือแบบนี้ครับ เห็นไหมพุ่งออกขั้วเหนือแล้วนะครับพุ่งเข้าสู่ขั้วอะไรครับขั้วใต้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งเข้าขั้วเหนือออกขั้วใต้ไม่มีนะครับลักษณะของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับเอ๊ะครูเอ็กซ์เขารู้ได้ยังไงครับนะเขาทำการทดลองแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่เลยอันนี้มันก็คือเป็นผงตะไบเหล็กนะครับเนาะตอนที่ครูเอ็กซ์เรียนนะครับนะเรียนเรียนเอ่อตอนที่ เรียนฟิสิกส์นะครับในสมัยที่เรียนปริญญาตรีนะครับก็ได้ได้ทำการทดลองเรื่องนี้ก็เห็นเส้นแรงแม่เหล็กชัดเจนมากๆนะครับมันก็จะมีทิศมันก็จะวิ่ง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 อะครับเราจะเห็นมันวิ่งเหมือนเหมือนมดเลยนะครับไอ้ตัวไอ้ตัวเส้นแรงแม่เหล็กอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะพบว่านะครับมันอ๋อเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยสนามแม่เหล็กมันจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือแล้วก็เข้าสู่ขั้วใต้ลักษณะที่เป็นแบบนี้จำให้แม่นนะครับน้องๆเนาะครูเอ็กซ์เห็นเขาออกข้อสอบหลายปีซ้ำๆกันที่เป็นข้อแบบนี้นะครับอ่ะนอกจากจะเป็นเรื่องนี้แล้วนะครับมันจะมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเขาจะชอบถามว่าเส้นแรงแม่เหล็กระหว่างขั้วเหนือขั้วใต้ทิศของมันเขาไม่ถามว่ามันพุ่งเข้าหรือพุ่งออกแต่เขาจะชอบถามว่ามันจะเป็นทิศตามเข็มหรือทวนเข็มให้น้องๆจำสัญลักษณ์ง่ายๆครับถ้าเป็นขั้วเหนือให้เขียนตัว N นะครับนี่คือแล้วก็ใส่ลูกศรเข้าไปตรงปลายอันเนี้ยเห็นป่ะมันก็จะวนเป็นลักษณะเป็นอะไรครับ ทวนเห็นไหมเป็นทวนเข็มแต่ถ้ากรณีที่เป็นขั้วใต้ให้น้องทุกคนเขียนตัว S แล้วก็ใส่ลูกศรตรงปลายเห็นไหมครับมันก็จะหมุนเป็นตรงปลายอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะอะไรครับตามเข็มนั่นเองเนาะก็คือจะถามได้สองแบบจะถามเรื่องว่ามันทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออกหรือจะถามว่ามันมีการเคลื่อนที่ลักษณะก็คือทวนเข็มหรือตามเข็มก็นะครับทั้งสองแบบเนี่ยไอ้เรื่องทวนเข็มกับตามเข็มง่ายมากเขียนเป็นตัวอักษรเลยครับ N แล้วก็เติมลูกศรตรงปลายให้มันแล้วก็ดูทิศของการหมุนนะว่ามันจะหมุนไปแบบไหนนะโอเคนะครับในข้อนี้เนาะเคลียร์นะตรงนี้นะ ใช่เหรอ น้องนาบอกว่าข้อนี้เลยใช่ไหมที่หนูผิดในสนามสอบโอ้เสียดาย <laughs> เสียดายน้องนานาถ้าแบบได้เรียนก่อนตอบถูกแล้วใช่ไหมนะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนะวันเสาร์นี้นะครับถ้ามันมีข้อนี้ออกมานะครับน้องๆทุกคนนะถ้ามีข้อลักษณะนี้ออกมานะครับเราจะต้องทำให้ได้นะครับถัดไปครับในข้อที่สิบครับข้อนี้บอกว่าใน การต่อวงจรดังรูปเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบใดครับ ข้อนี้ไม่ยากหรอกนะครับอ่ะไม่ยากไม่ยากข้อนี้ครับ นะข้อที่สิบเร็วส่งคำตอบได้แบบรวดเร็วเลยนะครับข้อนี้คิดว่าตอบข้อไหนครับน้องเกสตอบสามครับขนานครับอ่ะโอเคมีใครอีกเอ่ยมีใครอีกเอ่ยนะครับในข้อนี้ นะน้องพอตอบสามครับ <laughs> บางคนแบบบางคนแบบเฮ้ยคุยข้อสอบจะแกงเราหรือเปล่าเราดูหลักการง่ายๆคือสมมุติเนี่ยถ้าถ้าเส้นเนี่ยมันเชื่อมโยงจากหลอดไฟถึงหลอดไฟแล้วมันค่อยเชื่อมโยงไปที่อะไรครับไปที่เซลล์แห้งหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายเห็นป่ะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของก็คือว่าเฮ้ยมันมีการไหลแยกซ้ายไหลแยกขวากันนะครับแบบนี้แหละนะครับเราก็จะเรียกว่าอ่ะน้องแก้มตอบสามครับน้องเอิร์ธตอบสามนานาตอบสามถูกต้องเลยครับนะก็คือเป็นแบบขนานเนาะอันนี้คุยเองแบบมันเป็นเรื่องแบบข้อสอบแบบนี้มันออกมาหลายๆปีซ้ำๆกันแล้วน่าจะทำได้นะคุณเอกไม่เน้นย้ำอะไรมากมายเนาะอ่ะโอเคนะครับงั้นในข้อที่สิบครูเอกผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถัดมาในข้อที่สิบเอ็ดครับอ่ะเราดูนะครับถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องครับข้อที่สิบเอ็ด หนึ่ง พัดลมไฟฟ้าเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนไดนาโมเปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าเครื่องเป่าผมเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงแล้วก็ตะเกียงน้ำมันเปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานความร้อนครับในข้อที่สิบเอ็ดเอ่ออ่ะสิบเอ็ดนะเอาเมื่อกี้นะครับมีต้นหรือตอบข้อสิบ ข้อสิบตอบสามถูกต้องครับนะ สิบเอ็ดนะนะตอบสองเกตตอบสี่นะครับ อ่า ไหนไหนมีใครอีกครับมีมีมีส่งมาสองคนแล้วนะครับก็คือตอนนี้มีมีอยู่สองคำตอบนะครับตอบสองกับตอบสี่ครับ <laughs> ข้อนี้ยากเหรอน้องๆยากยากยากเหรอครับ <laughs> เควเควเห็นใช้เวลาคิดนานนิดหนึ่งนะ ยากยากเหรอนะไม่ยาก <laughs> อ่ะไหนไหนมีใครจะส่งคำตอบเพิ่มอีกไหมนะครับตอนนี้มีสองคนละมีสองคนละนะครับ โอเคน้องคอสตอบสองครับ นะคำถามนะครับดูดีๆเนาะเป็นต้องระวังเรื่องแบบไปทำข้อสอบนะครับเรื่องถูกต้องที่สุดไม่ถูกต้องยกเว้นอะไรแบบนี้ดูดีๆเลยนะครับครูเอ็กชอบเน้นย้ำว่าสมมตินะครับ เราไปสอบเราปากกาแดงไปได้ถูกป่ะนะครับข้อไหนที่เขาบอกว่าไม่ใช่เราอ่านโจทย์ไม่ใช่ปุ๊บเอาปากกาแดงวงไว้เลยตรงคำว่าไม่อะไรเงี้ยครับเพื่อที่เตือนสติเราบางทีเราทำเราเราทำข้อสอบไปเรื่อยเราอ่านแล้วเราเพลินอ่ะเฮ้ยเราบางทีเราแบบเราเราไม่รู้ว่ามันแบบมันคือไม่ไงเอออย่างนั้นก็จะกาผิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อไหนเวลาไปเจอข้อสอบนะครับเขาว่าไม่ยกเว้นอะไรแบบนี้เอาสีแดงปากกาแดงวงไว้เลยนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะโอเคนะครับน้องแก้มตอบสองครับนะ ไดนาโมเอ่ออันแรกก่อนพัดลมไฟฟ้า นะครับพลังเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนอันนี้ผิดครับเนาะมันจะต้องเปลี่ยนเป็นพลังงานกลนะครับไม่ใช่พลังงานลมนะเขาเรียกพลังงานกลนะครับน้องเอิร์ธตอบสองครับนะทุกคนส่วนใหญ่ตอบสองคือข้อขอไข่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่คือหน้าตาของไดนาโม <laughs> ไดนาโมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไดนาโมเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะก็คือว่าเคลื่อนที่เป็นนะครับก็คือเนี่ยเป็นหมุนๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นป่ะนะครับให้มันตัดนะครับตัดเขาเรียกเลยนะผ่านสนามแม่เหล็กนะครับอ่ะขดลวดตัดสนามแม่เหล็กแล้วก็จะเกิดเป็นอะไรเอ่ย ไดนาโมไดนาโมเนี่ยนี่คือหน้าตาไดนาโมอ่ะทุกคนคิดว่าไดนาโมเปลี่ยนพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไรอ่ะเควกเอารูปให้ดูแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับทุกคนหลายคนนะครับตอบผิดตอบข้อสองอ่ะอ่ะไหนไหนไหนเมื่อกี้ใครตอบเควกข้อสองครับเควกถามว่าไดนาโมนะครับเปลี่ยนพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไรครับ อ่ะพิมพ์บอกเควกหน่อยนี่คือหน้าตาของไดนาโมนะครับเปลี่ยนพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไรครับ <laughs> นะแต่แต่ข้อนี้ควิกว่าคิดว่าจะไม่มีใครตอบผิดเลยนะ <laughs> แต่ว่าควิกเอ้ยทำไมผู้คนตอบข้อสองเยอะจังเลยนะครับนะนี่เลยควิกก็เลยอ่านนะเอารูปไดนาโมมาให้ดูเลยครับเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะควิกถามเพิ่มนะน้องๆทุกคนครับว่าไดนาโมเนี่ย x คูณ x ถ้ามันไม่ไดนาโมไม่ได้เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้ามันเปลี่ยนพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไรครับอ่ะใครตอบได้บ้างครับ ไหนไหนใครใครรู้คำตอบข้อนี้บ้างนะครับควิกควิกอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงตอบ <laughs> ถึงตอบผิดนะอ่ะใครใครใครเม้นบอกเอ็กหน่อยนะครับว่าแบบเอ๊ะไดนาโมเปลี่ยนพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไรครับ นะใครยังไม่ตอบเอ็กยังไม่ไม่ผ่านในข้อนี้นะครับ <laughs> เอาเน้นย้ำเลยไม่จะได้ครั้งหน้าเจอข้อสอบในแบบนี้จะได้ไม่ตอบผิดอีกนะครับหน้าตาไดนาโมเป็นแบบนี้นะครับอืม โอเคนะครับเอกมีน้องพอสเคมีแม่เหล็กเหรอ <laughs> อืมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ นะครับอ่าไหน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 คุณคุณดูที่จะมีคนรู้ไหมเอ่ยนะเควสจะดูที่มีเอ๊ะมีใครจะตอบถูกไหมเนี่ยไดนาโมเนี่ยนะครับ นะไดนาโมมันจะตรงข้ามกับมอเตอร์อ่านี่ไดนาโมนะเควสยังไม่เฉลยนะว่ามันเป็นอะไรทุกคนจะเควสเฉลยไปแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้แต่ทุกคนนะครับมาดูในส่วนของมอเตอร์ครับมอเตอร์เป็นแบบนี้ครับมอเตอร์หน้าตาของมันจะหมุนเป็นแบบนี้เลย หน้าตาของมอเตอร์นะครับจะหมุนแบบนี้ครับ นะมอเตอร์มันจะเปลี่ยนพลังงานนะครับอะไรครับไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนี่คือมอเตอร์ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลดังนั้นนะครับในส่วนของไดนาโมครับมันก็ต้องตรงกันข้ามครับไดนาโมเนี่ยมันจะเป็นการที่เปลี่ยนจากพลังงานกลเปลี่ยนให้เป็นพลังงานอะไรครับไฟฟ้านั่นเองนะจำให้แม่นนะครับไดนาโมกับมอเตอร์มันจะตรงข้ามกันนะครับเนาะโอเคนะครับเคลียร์นะไม่ใช่เคมีนะทุกคนนะดังนั้นเนี่ยในข้อ สิบเอ็ด นะครับข้อที่ถูกต้องตอบข้อสี่ครับก็คือว่าถ้าตะเกียงน้ำมันการเผาไหม้อะครับการเผาไหม้มันคือพลังงานเคมีแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรครับความร้อนนั่นเองอันเนี้ยนะครับแรกเลยเอ๊ะข้อนี้นะครับไม่ยากนะทุกคนน่าจะตอบถูกนะตอนแรกก็คิดอย่างนี้ครับนะแต่ว่าก็โอเคก็เลยเตรียมเอาเรื่องไดนาโมกับมอเตอร์มาสอนเพิ่มเติมเผื่อว่าเขาไปออกข้อสอบนะกลายเป็นว่าเออนะครับน้องๆนะครับจำผิดจริงๆด้วยสำหรับในข้อนี้นะครับโอเคนะ